ข้าวนาหยอดอายุ 20 วันค่ะ ตั้งแต่วันที่เริ่มหยอดนะคะ นับตั้งแต่วันที่เริ่มหยอดเลย จนถึงวันนี้ครบ 20 วันค่ะ ฝนตก น้ำเต็ม มากำจัดหญ้าบางส่วนค่ะ โดยใช้คลาดและจอบ ข้าวนาหยอดอายุ 20 วัน ตรงกลางเป็นร่องรถไถ ไม่ขึ้น อาจจะขึ้นแต่ว่าเจอน้ำท่วมค่ะ ก็จะมีหญ้าบางส่วนนะคะ กำจัดหญ้าด้วยคลาด เพราะว่าเขาเป็นร่องแล้วก็กำจัดหญ้าได้ง่ายขึ้น ง่ายไหม ง่าย <laughs> โอ้ รับชมอีกแปลงค่ะ อันนี้คันนาทองคำ ปลูกน้อยหน่า ไคร้ อีกแปลงข้าวนาหยอดค่ะ หยอดห่างกัน1คืน อันนี้หยอดตอนเช้า เมื่อสักครู่หยอดตอนเย็นค่ะ หยอดตอนเย็นแล้วก็มาหยอดตอนเช้า อันนี้ช้ากว่า1คืน แปลงนี้หญ้าน้อยค่ะ ฝนตกใส่พอดี ปีนี้เราทำ3แปลงนะคะ ข้าวนาหยอด บรรยากาศทุ่งนา ตอนเช้า หลังจากเมื่อคืนฝนตก เมื่อวานตอนเย็นค่ะ ฝนตก อากาศสบายๆ บ้านนา สวยๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ